ข้อเสียข้อที่สองของธุรกิจ แอมเวย์ ก็คือ มันไม่มีเจ้านายครับ พอมันไม่มีเจ้านายเนี่ยทำให้หลายคนบอกโอ้ไม่มีเจ้านายที่ดีแค่มีอยู่นี่ก็ ยุ่งจะแย่อยู่แล้วไม่จริงครับการมีเจ้านายนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทำให้หลายคนประสบความสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมาย ผมยกตัวอย่างเสมอว่าคุณสมชาย นะคุณอะไรครับ คุณอะไรฮะ คุณคิวทองโอ้โห เราลายดัดยากแน่เลยนะ นับลายคิวทอง อ๋อโอเคนะ อ๋อโอเคนะครับ เอาสักอย่างนึงฮะโอเคนะ ถ้าวันนี้นะครับเรานะ เจ้านายสั่งงานเราคุณคิวทอง นะ ชิว อะไรนะ ทอทหารโอเคนะทอทหารออกเสียงว่าไงจิวไม่ใช่นะทิวนะไม่ใช่พม่านะโอเคนะ เราเชื่ออะไรนะ ทิวทองนะครับ ทิวอะไรทิวแล้วกันนะนะครับวันนี้เย็นวันศุกร์นะครับ เอางานให้คุณเย็นวันศุกร์ผมต้องการมันเช้าวันจันทร์ present ให้ฝรั่งฟัง ซีเรียสมากคุณจิวคุณทิว เอาไปทำนะครับทิวว่าไงฮะ ไม่ได้นะเว้ยที่วันหยุดผมเสาร์อาทิตย์ได้ไหมฮะ เราก็เอาไปทำเสาร์อาทิตย์ด้วยความรู้สึก บางคนเชื่อไหมฮะภูมิใจ บางคนภูมิใจต่างหากเช้าวันจันทร์เอามา present หน้าโต๊ะทำงานผู้ใหญ่ได้รู้สึกว่า <laughs> มีความสุขที่กูถูกเอาเปรียบ <laughs> เป็นเรื่องประหลาดเพราะอะไรฮะ เพราะว่ามีคำสั่งว่าต้องเสร็จเราไม่เคยคิดเลยว่าจะเสร็จไหม สมองเราสั่งการไปทันทีเลยว่าเสร็จแน่นอน ถูกไหมฮะ เอาใหม่ถ้าเจ้านายเราสั่งคุณทิวว่าทิวงานชิ้นนี้นะเสร็จเมื่อไหร่ก็ได้อาทิตย์หน้าก็ได้ ไม่ต้องรีบเดือนหน้าก็ได้เดือนหน้าไปทันปีหน้าก็ได้ปีหน้าไปภายในชาตินี้นะเอามาส่งแล้วกัน ถามว่าคุณทิวจะทำเมื่อไหร่ ทำชาตินี้ไหม ทำชาตินะ ถูกไหมฮะ เพราะมันไม่มีกำหนด เมื่อทำให้วันนี้เหมือนกันครับธุรกิจแอมเวย์นะครับไม่มีเจ้านายครับ upline ที่เป็นผู้สปอนเซอร์เรามานะครับก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่คนที่สามารถจะสั่งการให้เราทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ ทั้งหมดคือเราคือเจ้านายตัวเอง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครก็ตามสามารถจะพัฒนาข้อเสียเหล่านี้นะครับให้กลายเป็นข้อดีได้ ลงทุนน้อยดีเสียเป็นโอกาสที่เราไม่ต้องเสี่ยงสามารถจะเริ่มได้เลย ไม่มีเจ้านายดีไม่ต้องมีใครมาบังคับเราสามารถจะบังคับตัวเองได้ เรากลับทำธุรกิจแอมเวย์ประสบความสำเร็จมหาศาล เพราะฉะนั้นจุดสำคัญนะครับคือแอมเวย์เป็นโอกาสที่ดีแต่มีข้อเสียเหล่านี้ที่ทำให้คนเรามองข้ามไปเพราะมันเป็นเรื่องที่เราสูญเสียได้ง่าย อ่านี่คือข้อที่หนึ่งคือข้อเสียของธุรกิจแอมเวย์อ่ะปรบมือข้อที่หนึ่งนะครับผม ข้อที่สองนะครับก็คือเกม A gameB ผมจะคุยเรื่องนี้นะครับให้กับเขาหลายๆคนได้เปรียบเทียบเสมอนะครับ เอาผมย้ำอีกทีนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราเราห้ามนะครับเอาซีดีเหล่านี้นะครับเอาไปให้คนใหม่ฟัง นะครับว่านี่แน่จงฟังซะ จะได้มีแนวคิด <laughs> ไม่ใช่นะมันผิดโดยสิ้นเชิงนะครับเราต้องฟังนะครับซึมซาบแล้วเราไปเล่าเอง นะครับแล้วเราก็ต้องพัฒนาแนวคิดของตัวเราเองเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นซีดีแผ่นนี้นะครับห้ามขายให้กับคนใหม่นะครับอ่า อันที่สองนะเกม A gameB ผมจะวาดในตารางนี้ปุ๊บนะครับ นะครับหลายคนผมไม่ฟังอะไรคนพูดเกม A gameB ไปคนละเวอร์ชั่นเลยนะอันนี้ original นะมันเป็นอย่างนี้นะ นะบางคนไปอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะครับสมมติว่ามีเกมง่ายๆนะครับมีปากกากองตรงนี้เอาง่ายๆเลยปากกาไม่ต้องยกเก้าอี้หรอกมือหนักนะปากกากองอยู่นี้เต็มเลย หยิบด้ามหนึ่งนะครับแล้วไปส่งให้ยามหน้าประตูเนี่ยเอากะระยะแบบไม่ต้องไกลมากตรงนั้นเนี่ย หนึ่งด้ามปั๊บส่งไปปั๊บ ยามเนี่ยถือเงินสดเลย หนึ่งหมื่นบาท ส่งปั๊บรับเลยหมื่นหนึ่ง กลับมาปั๊บหยิบอีกด้ามหนึ่งวิ่งไปส่งรับอีกหมื่นหนึ่ง ถ้ามีเกมนี้จริงๆนะคำถามเราต้องถามเขานะครับสองคำถามนะครับ ห้ามผิดไปอย่างนี้นะอันที่หนึ่ง ถ้ามีเกมนี้จริงๆเล่นไหม เล่นไหม เล่นเขาตอบว่าเล่น คำพูดของเขาจะเป็นดูจะเป็นตัวที่จะไม่รู้ว่าเขามีส่วนร่วมหรือเปล่า เล่นไหมไม่เล่นโอ้โหมึงนี่แนวมาก <laughs> นี่ควรจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็คุยกันได้ไม้หน้าสาม <laughs> ไม่ใช่นะก็คือแม้เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ เล่นคำถามที่สอง เล่นกี่ด้ามถึงจะพอ เล่นกี่ด้ามถึงจะพอ คำตอบที่คนส่วนใหญ่จะตอบคือ ก็เล่นจนกว่าจะหมดแรงอะพี่ถือว่ามีกี่ด้ามหนูก็เอาหมดอะวิ่งกลับไปแค่นี้เองรับกลับมาหมื่นถูกไหมฮะ ถูกต้องครับด้ามที่สองรับไปอีกหมื่นหนึ่ง สามรับไปอีกหมื่นหนึ่ง โอเค หรือเลือกแบบเกม B มีให้เลือกอีกแบบหนึ่ง วิ่งเอาปากกาไปส่งยามหนึ่งด้ามปั๊บรับไปเลยหนึ่งบาท รับไปเลยหนึ่งบาทเล่นไหม ถามเขาเล่นไหม คนส่วนใหญ่ถ้าใครกวนนะเล่น เอาไปห้าบาทช่วยวิ่งให้ดูหน่อยห้ารอบนะ เพราะฉะนั้นไม่เอาแต่ถ้าด้ามที่สองกลับมานะได้สองบาท ด้ามที่สามได้สี่บาทด้ามที่สี่ได้แปดบาทได้เพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าทุกๆหนึ่งด้ามที่เราส่งให้เขา ถ้ามีทั้งหมดสามสิบด้าม สามสิบด้าม ต้องเลือกเอาว่าจะเล่นแบบเกม A หรือเกม B ให้เขาเลือกว่าเขาจะเล่นแบบเกม A หรือเกม B ซึ่งคนส่วนใหญ่ถ้าเกิดสมมติเขาไม่ได้คิดอะไรมากมายโดยปกติจะเลือกเกมอะไรครับ เกม A เพราะอะไรฮะ เพราะเกมเราต้องบอกเขานะว่าการเลือกเนี่ยไม่มีถูกไม่มีผิดนะไม่มีโง่ไม่มีฉลาดนะไม่ใช่นะไม่ได้พยายามคือเลือกแบบไหนก็ถูกทั้งสิ้นเพื่อให้เขาสบายใจว่าการเลือกไม่มีทริค นะครับเลือกแบบอิสระเลย เขาส่วนใหญ่ก็จะเลือกเกม A เกม A ถูกแล้วครับเพราะสามสิบด้านเป็นเงินเท่าไหร่ สามแสน สามแสนเป็นเงินที่เยอะไหมฮะ เยอะนะฮะหลายๆคนทำงานมาเป็นสิบปียังเก็บเงินหลักแสนไม่ได้ เพราะฉะนั้นสามสิบด้านเป็นเงินสามแสนเยอะมาก คุณเลือกถูกแล้วว่าคุณเลือกถูกแล้ว เกม B นี่นะ ด้ามที่ห้าเนี่ย คูณให้เขาดูนะครับสิบหก ด้ามที่หก สามสิบสอง ด้ามที่เจ็ด หกสิบสี่นะบวกเลขในใจได้นะด้ามที่แปดเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดด้ามที่เก้า สองร้อยห้าสิบหก ด้ามที่สิบ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ห้าร้อยสิบสองนี่แสดงว่าแสดงว่า แสดงว่าเข้าใจ แสดงไม่ได้หลับนะโอเคด้ามที่สิบเอ็ด หนึ่งพันยี่สิบสี่ตัดเศษทิ้งจะได้เข้าใจง่ายเพราะฉะนั้นที่สิบสองก็เป็นเท่าไหร่ สองพัน เราหยุดแค่สิบด้ามก่อนนะฮะสิบด้ามบอกเห็นไหมสิบด้ามห้าร้อยบาทเองไอ้นี่วิ่งสิบด้ามฟันไปแสนแล้วเพราะฉะนั้นคุณตัดสินใจถูกแล้ว แต่เขาจะเริ่มงงเฮ้ยหรือกูผิดวะ อ่า สิบสองด้าม สองพัน สิบสามเท่าไหร่ สี่พัน ด้ามที่สิบสี่เท่าไหร่ครับ แปดพัน สิบห้า หมื่นหก เห็นไหมครึ่งทางแล้ว รับไปแค่หมื่นหกเองในขณะที่อันนี้ด้ามเดียวก็หมื่นแล้ว เพราะฉะนั้นคุณเลือกเกม A ถูกแล้ว แต่พอนี้ปั๊บแต่พอถึงเกมที่สิบพอถึงด้ามที่สิบห้าเขาจะรู้โดยอัตโนมัติครับ สิบหกปื๊ดให้เขาทายว่าสามสิบด้ามเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ ทายว่ากี่ล้าน คนส่วนใหญ่จะทายประมาณ ห้าล้านสิบล้านประมาณนี้แต่ทั้งหมดจริงๆเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ถ้าเทียบ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม ล้านกับ สามแสน อะไรเยอะกันฮะ โหมันมากกันมหาศาลดูไหม บอกใช่ครับ ที่เราพูดทั้งหมดจำได้ไหมที่เราถามย้อนกลับมาคำถามสองคำถามที่เราถามเขาก่อนหน้านี้ถ้ามีเกม A จริงๆคำถามแรกเราเล่นไหมเราตอบว่าเล่น คำถามที่สองถ้าเล่นเล่นนานแค่ไหนเราตอบว่าเล่นจนกว่าจะ จากโลกนี้ไปจนกว่าจะตายใช่เลยครับ เกม A เนี่ยคืองานประจำ เรารู้ว่าต้นเดือนอยู่ตรงไหน รู้ว่าปลายเดือนอยู่ตรงไหน รู้ว่ารับเท่าไหร่ รู้ว่าแต่ละเดือนเท่าไหร่ให้เรารู้โดยอัตโนมัติด้วยว่าอีก ยี่สิบสามสิบ เดือนจะรับเงินเท่าไหร่ ประเมินได้เลยแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับ แต่เกม B นี่คือ แอมเวย์ เดือนเดียวของการทำธุรกิจนี้นะครับอาจจะมีรายได้ เดือนที่สิบหก สามหมื่นสอง เดือนที่สิบเจ็ด หกหมื่นสี่ เดือนที่สิบแปด แสนสองหมื่นแปด เดือนที่สิบเก้า สองแสนห้าหมื่นหก เดือนที่ยี่สิบเอาให้ถึงเดือนที่ยี่สิบนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ให้ดูว่าเดือนเดียวเนี่ยแซงรายได้ทั้งสามสิบเดือน เดือนที่ยี่สิบเดือนเดียวเนี่ยมีรายได้มากกว่านี้สามสิบ มันหมายความว่าอะไรครับ โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้เดือนเดียวนะครับมากกว่านี้เป็น สามสิบสี่สิบ เดือนแต่ ประเด็นสำคัญของมันก็คือว่าตัวนี้เป็น point สำคัญนะครับ เราจะรับเดือนละเท่านี้ได้เราต้องผ่าน สามเดือนแรกมาก่อน คุณต้องผ่านสามเดือนแรกมาก่อนไอ้เดือนแรกที่เอาปากกาไปส่งแล้วรับบาทเดียว รับสองบาทเรารู้สึกยังไง เราต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อน เพราะอะไรครับคนส่วนใหญ่เอาเงินเดือนเอารายได้ที่เราได้จากธุรกิจแอมเวย์ไปเทียบกับเงินเดือนประจำพอเราไปเทียบเงินเดือนประจำปั๊บเราจะเลิกเลยเพราะอะไรครับเพราะเงินเดือนประจำเรารับกันทีนะครับหลายๆหมื่นบาทถูกไหม และแอมเวย์เรารับเดือนแรก หกเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ รับเท่าไหร่ฮะ เป็นหลักร้อยถูกไหมฮะเห็นเงินแล้วแม่เจ้าโอ้โหคุ้มคุณเหลือเกิน ถูกไหมฮะ ผมสมัครวันแรกๆนะครับรับโบนัส สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป เก้าสิบกว่าบาท นะเงินใส่ซองมากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาแล้วครับโบนัสเธอมีห้าบาทไม่ทอนคนละบาทสองบาทโอ้โหนะ ถ้าใครไม่เข้าใจ ใครไม่เข้าใจสามเดือนแรกแอมเวย์ก็ให้เก้าสิบวันคืนได้ เพราะถ้าเราไม่เข้าใจเขารักษาสัมพันธภาพระหว่างเรากับเพื่อนเราไว้ ไม่ต้องมาเสียตังค์จากความไม่เข้าใจและพอวันหลังถ้าเขารู้สึกว่าดีแล้วเข้าใจหรือมีคนไปเปิดใจแล้วเขาเข้าใจมากขึ้นกลับมาทำใหม่ได้ กลับมาทำใหม่ได้นี่คือธุรกิจแอมเวย์อ่ะปรบมือธุรกิจแอมเวย์นะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะรับตรงนี้ได้เราต้องผ่าน สองสาม เดือนแรกมาก่อนให้เราเทียบธุรกิจแอมเวย์กับธุรกิจส่วนตัว อย่าเทียบเงินเดือนประจำธุรกิจส่วนตัวถ้าเราจะเปิดทำธุรกิจส่วนตัวกับเพื่อน แล้วเราบอกเพื่อนว่าคำนวณจุดคุ้มทุนนะสามปีคืนทุนเราเคยรู้สึกไหมเวลาเปิดบริษัทเขาจะพูดถึงจุดคุ้มทุนจะคืนทุนภายในสองปีคืนภายในสามปี สามปีคืนทุนหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตลอดสามปีนี้จะไม่กำไรแม้แต่สลึงเดียว รับได้ โอเค เรายังยอมเลยแต่ แอมเวย์เรากำไรตั้งแต่ เดือนแรกแล้ว นี่คือธุรกิจ แอมเวย์ เพราะชี้มุมมองให้เขาเข้าใจจุดเปรียบเทียบอย่างถูกต้องว่าเขาจะ compare เปรียบเทียบกับอะไรโอเคไหมครับอ่านี่คือเรื่องที่สองนะครับด้วยขอที่ลบนะฮะ